สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เรามาอยู่ที่หัวหินอีกแล้วนะคะ และตอนนี้เราก็อยู่ที่เรดิสันนะคะ หัวหินนะคะ ซึ่งเป็นอีกโรงแรมหนึ่งซึ่งเราก็ยังไม่เคยมาเลยนะคะ เป็นโรงแรมที่ ก็เรียกว่าใหญ่อยู่นะ ก็คือมีประมาณ 243 ห้องนะคะ แล้วก็มี facility ให้สำหรับเด็กๆเยอะมากนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะ มี หลายอย่างเลยนะ ตามไปชมกันเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่เช็คอินนะคะเขาก็จะมีน้ำเป็น welcome drink นะ แต่ให้เรากดเองนะคะตอนที่เรามาเนี่ยเป็นน้ำส้มนะน้ำเปล่าก็มีเหมือนกันนะคะ และข้างๆกับล็อบบี้ก็จะเป็นร้านขายของนะ พวก snack พวกอะไรอย่างนี้นะ พอด้านหลังของเราก็คือ Movie World นะคะ ซึ่ง จะมีโรงหนังขนาดเล็กและก็มีแบบรอบที่ฉายนะ ข้างหน้าเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะ และสามารถซื้อพวกป๊อปคอร์นหรืออะไรเข้าไปทานได้เหมือนอยู่โรงหนังเลยนะคะ แล้วก็มีร้านขายไอศครีมนะ พวก เมนูสมูทตี้ด้วยนะ และก็ยังมีส่วนที่มันเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ แล้วก็เป็น game zone นะ แล้วก็พร้อมกับที่มีแบบ ตู้แลกเหรียญอัตโนมัติด้วยนะคะสำหรับคนที่พกเหรียญมาไม่พอไม่เป็นไรนะ แล้วก็มีร้านขายของเป็นแบบ souvenir อะไรอย่างเงี้ยนะ คือเหมือนประมาณอยู่ในห้างที่แบบเป็น game zone เลยนะคะ
เราเปิดเข้ามาดูในห้องเลย
ใช่ ก็อันนี้เป็นห้องที่เป็นเกมหยอดเหรียญนะคะ ก็จะมีเกมประมาณนี้จะมืดๆนิดนึงนะ ก็จะมีเกมรถแข่งนะคะ แล้วก็มีเกมยิงปืนนะ ยิงเอเลี่ยนนะคะ แล้วก็เป็นชูตบาสเกตบอลนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกกันค่ะนะ เวลาเข้าออกก็จะเป็นปุ่มให้กดนะคะ โอเค นะดูดิ มีแบบของแบบขายเหมือนแบบโรงหนังเลยอะนะ ก็น่ารักมากเนาะ คืออยากบอกว่าเด็กที่มาที่นี่นะครอบครัวค่อนข้างที่จะ happy นะ มีกิจกรรมให้ทำเยอะนะคะ อ่ะ อันนี้เป็นอีกห้องหนึ่งนะ เป็นห้องนั่งเล่นนะ ก็มีคนอยู่นะ เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูตอนโล่งๆแล้วกันนะคะ ที่ห้องข้างๆเกมนะคะ ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะ ก็มีโซฟา มีแบบเกมให้เล่นอะไรอย่างนี้ ก็ติดแอร์นะ เย็นสบายดีนะคะ ค่ะเรามาอยู่ตรงหน้าที่เป็นที่เขาเป็นทัวร์ adventure นะ ก็คือขายเป็นแพ็กเกจนะ มีตั้งแต่ปั่นรถจักรยานนะคะ มีสเก็ตบอร์ดเนาะแล้วก็มีกิจกรรมให้เด็กทำไม่ว่าจะเป็น paint เสื้อ paint หมวก paint ร่มอะไรประมาณนี้ตกแต่งเค้กนะคะ แล้วก็มีเหมือนเดินบนน้ำน่าจะเป็นเดินในลูกบอลประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีแบบแต่งหน้าเค้กมีทำแบบตักไอศครีมอะไรประมาณนี้นะ ก็สำหรับคนที่สนใจนะ ก็เลือกแพ็กเกจได้เลยนะคะ มีกิจกรรมให้ทำเยอะมากค่ะ สูงกว่านั้นครับ
อย่าโยนเอียงสิโยนตรงๆ ขี้กลัวเลยโยนค้างเลย ว้าว
ค่ะ เรามาชมบรรยากาศภายในห้องนะคะ ครั้งนี้เราพัก ห้อง Penthouse 2 Bedroom Suite นะ เป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดของที่นี่นะคะเปิดมาก็เป็นแบบ foyer เลยประตูก็แบบบานใหญ่นะคะ พอมาถึงก็จะเป็นห้อง living room ค่ะ ซึ่งก็เป็นโซฟาเดี๋ยวนี้sofa bed เป็นแบบตัว L ด้วยเนาะ ก็คือใหญ่กว้างขวางนะคะ แล้วก็ สไตล์เนี่ยเป็นแบบ modern นะ ก็คือเป็นสีออกเทาๆนะ สีขาวเทาดำอะไรประมาณนี้ แล้วก็เป็นดิจิตอลทีวีจอยักษ์อยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีเครื่องเสียงให้เนาะ ก็ถือว่า โอ้สวยแล้วก็ตรงที่เป็นที่นั่งของห้อง living room เนี่ย คือจะเป็นแบบ ระเบียงกว้างเลยนะคะ เห็นแบบตัวของทะเลเนี่ย ชัดมาก เดี๋ยวเราค่อยถ่ายให้ดู ป่ะเรามาดูตรงด้านหลังของเรานะคะ ก็คือเป็นเหมือนครัวนะคะ มีแบบ island ขึ้นมานิดนึงนะคะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ก็หนึ่งก็มีไมโครเวฟค่ะ แล้วก็มีเครื่องทำกาแฟสดนะ ได้มา4แคปซูลนะ เป็นของบอนคาเฟ่แล้วก็ยังมีกาแฟที่เป็น ซองๆอย่างนี้ มีคอฟฟี่เมดชาไดมาอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีพวกคอฟฟี่เมดน้ำตาล ก็มีแก้วให้นะคะ แก้วกาแฟ แล้วก็มีพวกแก้วไวน์ไซส์ต่างๆนะ แก้วธรรมดานะคะ กาต้มน้ำกระติกใส่น้ำแข็ง แล้วก็มีซิงค์ล้างจานนะคะ ตู้ built-in อันนี้เปิดมาก็จะเป็นส่วนของ ตู้เย็นนะคะ ตู้เย็นก็จะมีของข้างในเป็นมินิบาร์เหมือนกันนะ มีแบบพวกเครื่องดื่มหลายอย่าง ก็จะมีราคานะคะ ข้างบนนะคะ ตามนี้เลยนะ ถ้าใครอยากทานก็ถือว่าเป็นอีกที่ที่หนึ่งที่ให้อารมณ์เหมือนอยู่บ้านนะ บ้านพักตากอากาศ แล้วก็ที่ว้าวมากก็คือ น้ำให้มา10 ขวด ไม่เคยไปที่ไหนแล้วได้เยอะขนาดนี้มาก่อนนะคะ อันนี้นี่คือแบบจริงจังมาก กินแบบน้ำให้สบายใจนะคะ ป่ะ ต่อกันด้วยห้อง Master Bedroom ค่ะ ก็จะมีโถงทางเข้าให้นิดนึงนะคะ เข้ามาถึงก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าค่ะ ก็ภายในก็จะฝั่งนี้นะก็จะเป็นเซฟนะคะ แล้วก็มีไม้แขวนเสื้อมีชั้นวางของเนาะ ก็ มี hair dryer ข้างในนะคะ ก็ใหญ่อยู่มีถุง laundry มีแบบพวก slipper อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเปิดอีกฝั่งนึงนะ ก็จะเป็น ชุดของ bathrobe นะคะ ดังนี้นะ slipper อยู่นี่นะคะ ก็ กว้างขวางมากนะ ตรง ข้างๆกันนะคะ ก็จะเป็นล็อกที่แบบว่าเป็นโต๊ะทำงานนะ มีแบบว่าโคมไฟมีตกแต่งนิดหน่อยนะคะ แบบมินิมอลเนะแล้วก็มาจนถึงเตียงนะคะ ก็น่าจะเป็นเตียง king เนาะ แล้วก็ ตกแต่งหัวเตียงนะคะ ตรงปลายเตียงก็จะเป็นดิจิทัลทีวีไซส์ใหญ่อีกเช่นกันนะคะ แล้วก็ยังมีเก้าอี้ตรงนี้อีกนะสำหรับว่าทำงานด้วยดูวิวด้วยนะทะเลนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกที่ที่หนึ่งที่มีการ จัดวางผังที่ ให้ Facility ค่อนข้างเยอะมากๆนะคะ เรามาดูห้องน้ำของห้อง Master Bedroom นะคะ ก็จะเป็นนี้เลยเข้ามาแบบว้าวมาก เป็นจากุซซี่อ่างใหญ่มากนะคะ แล้วก็มี amenity ที่ให้ครบนะ มี สบู่แชมพูครีมนวดอะไรอย่างงี้ยาสระผมนะคะ แล้วก็มีตัวที่เป็นน่าจะเป็น shower cap อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ ลงไปกันทั้งครอบครัวได้เลยนะคะ ก็ถือว่า เป็นอะไรที่ค่อนข้าง happy นะ ห้องน้ำก็ใหญ่ๆนะ อันนี้เป็นห้องของ toilet นะคะ ซึ่งก็กว้างมากนะ และอ่างนะคะ ก็มี 2 อ่าง his and her นะคะ amenity ที่ให้นี่คือก็มาแบบเยอะเลย นะ มีแปรงสีฟัน มี razor kit นะ มี vanity kit นะคะ ก็แบบ สบู่ล้างมือ hand lotion นะคะ มีกระจกสำหรับแต่งหน้าเนะส่วนห้อง shower ก็จะแบบเป็น shower และ rain shower ซึ่ง คือใหญ่นะคะ ใหญ่มาก แล้วตรงความยาวก็ประมาณเกือบ 2 เมตรได้นะ ก็มีให้ครบเลยนะคะ เป็นแบบหัวปั๊มอย่างนี้ โอเค
นี่เพิ่งห้องนอนเดียวนะ
ใช่ คือถ้ามากันแบบเนี่ยครอบครัวมีลูกมีปู่ย่าตายายเนี่ย มาอยู่ห้องนี้คือแบบให้ความรู้สึกเหมือนอยู่บ้านแล้วก็กว้างขวางมากนะคะ อ่า
แต่ว่าห้องนี้เป็น two bedroom ใช่ไหม
ใช่ เราไปดูอีกห้องนอนหนึ่งแต่ก่อนที่จะถึงห้องนอนนั้น เราก็จะมีโต๊ะกินข้าวค่ะ ซึ่งก็น่ารักนะ คือจริงๆแล้วถ้าใครดูตามเว็บไซต์ของโรงแรมนะ ที่เขาแบบถ่ายรูปห้องนี้ เรายังคิดว่ามันจะโบราณนะ ในความคิดที่เราแว็บหนึ่งเราเห็นรูปนะ แต่พอดูของจริง เฮ้ย มันไม่ใช่อย่างนั้นว่า
สวยสวยสวย
คือสวยนะ เขาก็โอเคนะ ตกแต่งได้ดีนะคะ ไม่ได้แบบดูแบบโบราณ old fashion ขนาดนั้นนะคะ ก็สไตล์ modern แหละ ก็ประตูเปิดเข้ามานะคะ นี่มีเตารีดที่รองรีดด้วยนะ ห้องนี้คือแบบให้ความรู้สึกสะดวกสบายเหมือนอยู่บ้านนะ มี bathrobe มีตัวของ slipper นะคะ แล้วก็มีเซฟอีกอันหนึ่งด้วยที่อยู่ฝั่งนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ และที่ตรงนี้ก็ยังมีพื้นที่ให้ใช้สอยนะ มีโต๊ะทำงานนะ ก็มีโทรศัพท์สายในด้วยนะคะ มาดูฝั่งของเตียงนะคะ อันนี้คือ 4 ฟุตเนาะ
4 ฟุต2เตียงครับ
2เตียงนะคะ ซึ่งก็เห็นวิวทะเลอีกเช่นกันนะคะ เรามาดูห้องน้ำอีกห้องนึงนะคะ ก็มีของใช้ให้ครบอีกเช่นเหมือนกันเหมือนห้อง master แหละ แต่ว่าเป็นอ่างเดียวนะคะ แล้วก็เป็น shower rain shower แล้วก็มีโถอันนี้เหมือนกัน เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูนะ เพราะว่าเดี๋ยวต้อง pan กล้องไปอีกฝั่งหนึ่งตรงปลายเตียงอันนี้ก็ยังมีทีวีดิจิตอลอีกเช่นกันค่ะ
เดี๋ยวเราลองพาไปดูที่ระเบียงกันดีกว่าได้
ระเบียงเนี่ยมีถึง3ที่นะ กว้างมาก
ขอทางประตูกลางแล้วกันนะครับ
เอาระเบียงที่กว้างที่สุดละกัน คือบอกว่าตอนบ่ายเนี่ยคือดีตรงที่ตึกมันบังแดดค่ะ ก็จะแบบว่ามานั่งชมทะเลได้แบบสบายใจนะ เห็นแบบเส้นขอบฟ้าชัดมากเลย
นี่ระเบียงของเรา
โอ้โห ลมก็แรงนะ ก็คือเราอยู่ชั้นบนสุดของโรงแรมนี้นะคะ ก็คือชั้น 23 ค่ะ โอเค
โอเค
เป็นยังไง เราประทับใจนะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆประทับใจหรือเปล่านะ
แต่ว่าห้องนี้มีห้องเดียวนะทั้งโรงแรม
ใช่ ถ้าใครอยากจะมาพักห้องนี้ในช่วงของวันหยุดหรือหยุดยาวอาจจะต้องจองล่วงหน้ากันนิดนึงนะคะ ค่ะ ก็ตอนนี้นะเป็นสภาพที่หลังฝนตกนะคะ ก็ด้านหลังเราก็จะเป็นสระว่ายน้ำเนอะแล้วก็จะมีสนามเทนนิสมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะยาวไปจนถึงทะเลเลยนะ ก็ที่นี่ก็อาจจะเป็นอีกที่หนึ่งนะคะ ที่เล่นมีแบบพื้นที่ที่เป็นทรายตรงชายหาดให้ได้เล่นนะคะ แล้วก็เล่นน้ำได้ด้วยนะ มี activity ที่เยอะมากค่ะ ค่ะ แล้วก็ยังมีเครื่องเล่นอย่างอื่นนะ มีแทมโปลีนนะคะ แล้วก็ตรงสนามที่เราบอกเป็นเทนนิสก็คือเป็นครึ่งหนึ่งก็คือสามารถเล่นบาสได้ด้วยนะ แล้วก็มีส่วนของคายักแล้วก็ paddle board นะ อันนี้ก็คงมีค่าใช้จ่ายนะ เพราะว่าคือเวลาจะเช่าเนี่ยคือต้องมีแบบเสื้อชูชีพมีอะไรไปด้วยนะคะ อยู่ทางโน้นเนาะ ค่ะ และนี่ก็จะเป็นราคาของเครื่องเล่นนะคะที่สามารถ เช่าได้1ชั่วโมง2ชั่วโมง แต่อันเนี้ยมันมีอันที่เขาปิดเอาไว้นะ พวก paddle board พวกอะไรเงี้ย ก็คือไม่แน่ใจว่าปัจจุบันนี้คือยังให้เช่าเล่นได้อยู่หรือเปล่า หรือว่าปิดให้บริการเป็นบางช่วง อาจจะเป็นแบบว่าช่วงที่แบบ น้ำทะเลขึ้นหรือว่าลมแรงอะไรเงี้ยนะคะ เขาก็เลยงดให้บริการไปนะ อ่ะ ค่ะสระว่ายน้ำนะที่นี่ก็จะเป็นอีกที่หนึ่งที่มีโซนตั้งแต่ประมาณสัก 1.2 เมตร จนถึง 1.8 เมตรนะคะ ก็คือตรงนี้จะลึกนะเขาก็จะมีเชือกกั้นอยู่นะ ว่าโซนที่แบบเด็กเล่นยืนถึงก็จะเป็นทางนู้นนะคะ ที่ใกล้ๆริมชายหาดนะ
เออมีสไลเดอร์ด้วยนะ
ส่วน ใช่ก็ มีสไลเดอร์ด้วยนะ ก็ถือว่ายาวพอสมควรนะ เพราะบางที่จะสั้นกว่านี้นะ มีวนๆๆๆนะ อาจจะแบบมีลง แต่เหมือนเห็นหัวลงอันเดียวอะ่ะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันค่ะ ก็มีกิจกรรมให้ทำอีกเยอะนะ ก็มีพัตต์กอล์ฟด้วยนะคะ ลองดู ค่ะ และที่นี่ด้านหลังของเราก็คือเป็น Kids World นะคะ ก็คือเป็น Kids Club ของเขา ซึ่งค่อนข้างใหญ่มากนะ และด้านบนนะ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูนะสำหรับใครที่มาเล่นสเก็ตบอร์ดก็คือสามารถเล่นที่ข้างบนนี้ได้เลยเช่นกันค่ะ
เดี๋ยวพาขึ้นไปดูเลย
ไป ค่ะ เรามาดูบรรยากาศข้างบนกันนะ ก็ถือว่ามีพื้นที่ให้เล่นอยู่พอสมควรนะ สำหรับคนที่เช่าสเก็ตบอร์ดมานะคะ ก็มาเล่นตรงนี้ได้นะ ค่ะ ด้านหลังเรานะคะ ก็เป็นสเก็ตบอร์ดที่ให้ยืมฟรีนะ พร้อมกับหมวกกันน็อกนะคะ สำหรับคนที่จะไปเล่นตรงนี้นะคะ ที่เราบอกว่าอยู่ด้านบนที่ใกล้ๆกับสระว่ายน้ำนะคะอ่ะ ก็ของฟรีก็ยังมีอยู่นะ มีแบบสกูตเตอร์แบบล้อไถด้วยนะคะ เด็กๆมานี่คือถ้าเล่นครบทุกอย่างนี่ถือว่าคุ้มมากนะคะ เพราะว่ามีให้เลือกเล่นเยอะมากๆเลยนะคะ ค่ะใน Kids World นะ ก็มีพื้นที่กว้างขวางมากนะ แล้วก็มีของให้เล่นเยอะมากนะ อันนี้ก็เป็นบ้านบอลนะคะสำหรับเด็กเล็กๆนะ ก็ถือว่า happy อยู่นะ สไลเดอร์ก็แบบไม่สูงมากนะคะ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูแล้วกัน เพราะวันที่เรามาเนี่ยเป็นช่วงหยุดยาวแล้วคนเยอะมากนะ อาจจะแบบถ่ายบรรยากาศ รวมๆได้ไม่หมดนะคะ เพราะว่ามีคนทุกที่เลยนะ เดี๋ยวถ่ายไปดูเป็นช็อตๆไปแล้วกันเนาะ ค่ะเมื่อกี้เราไปดู Kids Club โซนที่มันเป็นเด็กเล็กนะ อันนี้อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็คือมีประตูเข้ามาสองฝั่งนะ แต่ว่าเชื่อมกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเด็กโตนะคะ ซึ่งก็จะมีที่แบบหยอดเหรียญนะคะ เล่นเกมต่างๆนะ แล้วก็มีอันที่เป็นของฟรีก็มีนะคะ บางคนอาจจะเล่นแบบอยากเล่นแบบเกมอันนี้เนาะที่แบบเตะฟุตบอลอันนี้นะ แล้วก็มีจุดแลกเหรียญให้เช่นกันนะคะ ด้านหลัง นะก็มีคนมาใช้บริการค่อนข้างเยอะเลยนะที่นี่เนี่ยมีคนญี่ปุ่นแล้วก็มีคนแบบเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยจีนนะก็เยอะนะคะฝรั่งก็มีนะถือว่าหลากหลายนะแต่ว่าคิดว่าส่วนหนึ่งก็คือจุดขายของเขาก็คือเป็นแบบ Family Friendly นะก็คือเด็กมี Activity ผู้ใหญ่ก็เล่นกับเด็กได้ด้วยนะคะ ค่ะเราเดินทางมาจนถึงตรงที่เป็นชายหาดแล้วนะก็จะมี beach club นะคะซึ่งก็จะมีของขายนะมีที่นั่งนะคะนะก็จะมีร้านอาหารอยู่ข้างบนนะเขาเรียกว่าโจคูสนะซึ่งร้านอาหารที่เราสามารถสั่งจากร้านโจคูนะคะมานั่งทานตรงแถว beach club ได้เลยนะคะ
ตอนนี้ ร้อนค่ะ
ตอนนี้ร้อนมากนะก็คือเราอ่ะนึกว่ามันจะแบบว่าเป็นแบบ ตรงแบบ ลงไปทะเลได้เลยนะมันมีบันไดลงไปนะไม่แน่ใจว่าช่วงนี้น้ำขึ้นด้วยหรือเปล่านะอาจจะไม่เห็นชายหาดนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันจ้ะ
เดี๋ยวเราลงไปดูกัน ไปจ้า
ค่ะและแล้วเราก็พบว่านะคะน้ำขึ้นนะตอนนี้ไม่มีหาดนะแต่ว่าละแวกข้างเคียงนะที่เขามีชะง่อนยื่นออกมาก็ยังมีนะที่แบบเป็นหาดนะอาจจะต้องแบบว่าช่วงน้ำลงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะถึงจะเล่นได้นะคะแต่วันนี้คือน้ำขึ้นค่ะ ค่ะที่นี่นะคะก็ยังมีมุมที่เป็นแบบว่าให้ถ่ายรูปและนั่งเล่นแบบชิลๆนะอันนี้ก็แบบเป็นแบบว่าเปลแบบสานอย่างนี้นะคะแล้วก็รวมถึงตรงเมื่อกี้นี้ที่ด้านหลังเราเป็นบีชคลับนะคะแต่ว่าฝนตกมันก็เลยเละไปหน่อยนะแต่ว่าถ้าสมมติใครมาช่วงที่ฝนไม่ตกหรือว่าเขาเช็ดแล้วเนี่ยก็แบบไปนั่งชิลตรงนั้นได้ถ่ายรูปสวยค่ะ และแล้วด้านหลังของเรานะคะก็คือสไลเดอร์นะก็มีอยู่ปล่องเดียวนะคะก็คือขึ้นไปมีบันไดขึ้นไปทางด้านหลังที่เป็นต้นไม้นี้นะคะแล้วก็ลงมาตรงนี้นะคะก็จะเห็นได้ว่ามีเด็กเล่นกันอย่างสนุกสนานค่ะ Good morning นะคะ ก็อันนี้เป็นวิวจากห้องที่เราพักนะคะ ที่ตอนแรกเราก็ถ่ายให้ดูเนอะตอนที่เรามาเช็คอิน ตอนนั้นคือยังฟ้าสวยนะคะ ก็แดดแรงก็จะแบบมองเห็นแบบน้ำสีฟ้า น้ำทะเลสีฟ้าตัดกับเส้นขอบฟ้าชัดมากนะ อันเนี้ยวันนี้ที่เรามาเนี่ยตอนแรกตอนเช้าเนี่ยยังแบบพระอาทิตย์เนี่ยยังไม่ค่อยออกเลยโดนเมฆบังนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มออกแหละ แต่ว่าน้ำสีก็ยังไม่สวยเท่าไหร่นะ ก็คือวันนี้ก็คืออาจจะเป็นเพราะช่วงฤดูนี้หรือเปล่ามันเป็นน้ำขึ้นนะ เราไปหลายโรงแรมเนี่ยก็คือไม่สามารถจะเล่นน้ำได้นะคะนะก็เลยจะเป็นอย่างนี้ยกเว้นว่าบางที่ที่เขามีแบบ หาดที่ยื่นออกไปเยอะๆมีไซส์เยอะๆอย่างเงี้ยเขาก็จะเล่นน้ำได้นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปทานอาหารเช้ากันค่ะ เราไปดูว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ ติดตามชมจ้า ค่ะก็ถึงรายอาหารเช้านะ เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูนะคะ ก็ห้องอาหารเช้าที่นี่เนี่ยไม่ได้ติดแอร์นะคะ ก็จะเป็นแบบเนี้ย open air แล้วก็เปิดพัดลมอะไรอย่างนี้ แต่ว่าวันนี้ที่เรามาพักก็โชคดีที่อากาศไม่ได้ร้อนมากนะคะ ดังนั้นก็เลยแบบสบายๆนิดนึงนะ ไม่งั้นนี่ก็ถ้าร้อนมากแบบอบอ้าวหรือฝนตกก็คงจะร้อนมากอยู่เหมือนกันนะคะ ก็มีอาหารที่ค่อนข้างหลากหลายนะคะ ก็ถือว่าถ้าเทียบกับราคาแล้วก็โอเคนะ ถือว่าดีนะ มี egg Benedict ด้วยนะคะ แล้วก็ที่เราชอบอย่างก็คือ ตัวของเบคอน เพราะบางที่เนี่ยไปนะเบคอนมันจะแบบทอดนานแล้วมันก็จะแข็งเนาะ บางทีเด็กก็แบบเคี้ยวไม่ไหว ผู้ใหญ่ก็เคี้ยวไม่ไหวเช่นกัน แต่อันนี้คือเขาก็แบบว่าแบบ soft ๆหน่อย ไม่ได้แบบว่าแห้งมากนะคะ ก็เดี๋ยวดูที่เราถ่ายให้ดูแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้คือคนเยอะนะ ก็คือเราตื่นมาถ่ายให้ดูตั้งแต่เช้าแล้ว ก็ถือว่าเป็นอีกที่หนึ่งที่โอเคเลยนะคะ ก็ชอบนะ ค่ะ แล้วก็ยังมีโซนที่ให้เด็กนะ ตกแต่งแบบพวกเค้ก DIY เองนะคะ เป็นซุ้มของเด็กเลย มีคุกกี้ มีอะไรของที่แบบเด็กๆชอบนะ แล้วก็มีแบบจานของเด็กด้วยแบบที่ไม่แตกนะ เป็นลายการ์ตูนอะไรประมาณนี้นะ ซึ่งเราถ่ายไว้ให้ดูเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครมานะ ก็เป็นอีกทางหนึ่งที่ ทำอาหารเช้าด้วย แล้วก็ได้มี activity ให้เด็กๆด้วยนะคะ ก็น่ารักดีค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในห้องที่ข้างๆล็อบบี้นะคะ เป็นอีกห้องหนึ่งที่เมื่อวานเราไม่ได้เข้านะ เขาเรียกว่าห้องแชมเปี้ยนนะ ซึ่ง ก็ไม่ได้เป็นแบบห้องที่สำหรับเล่นเกมหรืออะไรนะ ก็จะเป็นห้องสำหรับที่ขายเป็นพวกเครื่องดื่มนะคะ เป็นเหมือนบาร์นะคะ แล้วก็มีโต๊ะพูลให้เล่นนะ มีถ่ายทอดสดกีฬาอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ตกแต่งด้วยสไตล์แบบ hip ๆหน่อยนะคะ แล้วก็จะเห็นว่าตรงส่วนของเคาน์เตอร์ของเขาเนี่ยก็จะแบบว่านะนอกจากตกแต่งด้วยแบบนักกีฬาแล้วนะ ตัวที่แบบกดเบียร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะเป็นรูปฟุตบอล บาสเกตบอลอะไรอย่างงี้นะ ก็ดูแปลกดีนะคะ ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่บางคนแบบอยากจะเข้ามานั่งชิลในนี้นะ ก็อากาศเย็นๆด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ Radisson Hua Hin นะคะ รีสอร์ทแอนด์สปานะ ก็เป็นอีกที่ที่หนึ่งที่เราก็ประทับใจนะ มี activity ให้เด็กตั้งแต่เด็กเล็กจนถึงเด็กโตนะ ก็ถือว่าเหมือนมาแล้วได้ทำกิจกรรมเยอะมากและบางกิจกรรมก็ฟรีด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ถ้าใครถูกใจนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับคลิปหน้าไปไหนอย่าลืมติดตามชมนะคะ บ๊ายบาย